กินไปแล้วห้าถุงไปแล้ว
อ่ากินมาละห้าถุงนี่ดูคุณป้าปั่นจักรยานมาเพื่อนๆครับใครมาสุรินทร์อำเภอเมืองตำบลคอโคนะผมแนะนำเลยคือคนพื้นที่ก็แนะนำว่าต้องมากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูป้าลำไยฮะธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามสิบนะเนี่ยฮะร้านบ้านๆนะครับโต๊ะมีเพียบเลยนะนี่ดูร้านบ้านๆนะ นะครับ ร้านบ้านๆผมให้ดูร้านนะแต่คนเข้าเพียบเลยแล้วเมนูแรกที่นะครับวันนี้เรามากับช่างหนึ่งสุดหล่อด้วยมากับป่านะป่าเลี้ยงนะฮะเมนูแรกคือ
มีเหลืองเย็นตาโฟ
มีเหลืองเย็นตาโฟ
วุ้นเส้นเย็นตาโฟ
วุ้นเส้นเย็นตาโฟอันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ไม่รู้ยี่สิบห้าหรือสามสิบไม่รู้
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทคนพื้นที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในในจังหวัดสุรินทร์เลยนะฮะเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูยี่สิบห้าบาทนะฮะของผมเอามีเหลือง มีเหลืองพิเศษฮะเราไปดูวิธีการทำของคุณป้าลำไยกัน นะครับนี่ นะฮะ
ดังแล้วเชื่อผม
นี่ดู นะครับวันหนึ่งนี่คือขายหมดเลยครับคุณป้า หมดหมดเยอะเลยป่ะฮะเนี่ย
หมดตู้นี่
หมดตู้ นี่คุณผู้ชมร้านบ้านๆนะบอกเลยถ้ามานี่พิกัดอาจจะมองไม่อาจจะมองหาไม่เจอนะ คุณป้าเขาก็เริ่มทำนะครับตั้งแต่ลวกบะหมี่ก่อนนะครับลวกบะหมี่สุรินทร์นี่คืออาหารไม่แพงด้วยที่สำคัญให้เยอะด้วย
เกี๊ยวน้ำเลย
น้ำตกก็ได้ฮะสาวสวยด้วยเหรอช่างหนึ่ง โอ้โห นะฮะนี่ดูกรรมวิธีนะเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปฮะ นี่ใส่ผักลงไปนะครับ หลังจากนั้น นะครับหยิบถ้วยมานะครับแล้วก็ใส่ถ้วย นี่มีเหลืองอันนี้ของผมสามสิบใช่ป่ะครับป้า นี่ฮะนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ผักแล้วก็คีบหมูไปโฟะโฟะนี่ ทำไมคนพื้นที่เขาบอกว่าของป้าอร่อยที่สุดอะฮะจริงป่ะป้า
จริงเหมือน
ป้าไม่บอกอะ
จริงค่ะวันนี้โอ้ทำไมยิ้มยิ้ม
อ๋อป้าป้าก็กินบ่อยอะฮะ
บ่อยค่ะ
เป็นไงบ้างครับป้า
อร่อย
อร่อย
ถ้าไม่อร่อยคนดูที่จองจนคนละสิบยี่สิบถุงจน
โอ้ก็ซื้อกันเป็นสี่สิบถุงเลยฮะ
เอาจองทุกคนเลยกินแล้วก็ต้องจอง
โอ้โหนี่ดูคุณป้ารีวิวก็คือคุณป้าก็เป็นนักกินเหมือนกัน
ค่ะ
นี่เป็นไงนะฮะ นี่
กินแล้วเขาก็ใส่ถุงไปอีกคนละสี่ห้าถุง
กินแล้วก็ใส่ถุงอีกคนละสี่ห้าถุง
ค่ะ
โอ้โห นี่ดูนี่ของผมมาแล้วอ่ะนั่งนี่กันนะนี่ฮะเนี่ย
บุมอร่อยจริง
สามสิบบาทอร่อยจริงเหรอน้องเอ๋เป็นไงบ้างไหนรีวิวหน่อยชิมไปยังหรือยังช่างหนึ่งช่างหนึ่งรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
อร่อยน้ำน้ำน้ำนัวกลมกล่อม
น้ำนัวกลมกล่อม
ใช่ใช่
ไม่ต้องปรุงหรือว่าต้องปรุงอ่ะ
ปรุงนิดหน่อย
ปรุงนิดหน่อย
ใช่ครับ
อร่อย
นี่ดู นะฮะ นะฮะนี่ดูบรรยากาศยี่สิบห้าบาทคุณผู้ชมมาได้นะฮะ
ไม่อร่อยสองชามไหมเนี่ย
นี่สองชามเลย
อร่อย
นะครับ
ซื้อใส่ถุงไป
หนึ่งคุณป้ารีวิวให้ด้วยนี่เป็นไง
อ่ะฉันกินไปแล้วห้าถุงไปแล้ว
อ่ากินมาละห้าถุงนี่ดูคุณป้าปั่นจักรยานมา <laughs> นี่ดูของผมนะเดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวผมสั่งเพิ่มอยู่แล้ว
อันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบห้า
อุ้ยยี่ห้าได้เยอะกว่านะ
ใช่
ป้ามายี่ห้าได้เยอะกว่าสามสิบอ่ะ
อันนี้เน้นลูกชิ้นไง
อ๋อดูยี่ห้านะคุณผู้ชมยี่สิบห้าบาทนะฮะนี่ ดูอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอกินนั่นก่อนนะรบกวนพี่ด้านข้างเขากำลังกินกันอยู่ นะครับนี่
มาขนาดนี้บอกเรา
นี่ฮะบรรยากาศนะนี่คุณป้าก็ทำเปิดมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
สิบหกปี
สิบหกปี โอ้โหคุณผู้ชมนี่เปิดมาสิบหกปีแล้วนะใครสนใจมาได้เดี๋ยวด่าผมอีกว่าพิกัดอยู่ตรงไหนผมก็จะบอกไงเดียช่างหนึ่งพิกัดอยู่ตรงไหน ถ้ามาตรงเนี้ยคุณป้าถ้ามาตรงนี้ต้องพิกัดว่าอะไรฮะ
ตรงนี้แล้วบ้านเราเรียกบ้านอะไรอ่ะ
หลังโรงเรียนบ้านลำชี
โรงเรียนบ้านอะไรนะคุณป้า
หลังโรงเรียนบ้านลำชี
หลังโรงเรียนบ้านลำชีมาคุณจะอยู่ถนนดำแล้วก็นี่บรรยากาศแต่นะฮะถ้าคุณรวยนะคุณป้าเขาไม่รับนะเพราะว่าเขาไม่รับโอนต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียวนะนะครับแล้วก็อันนี้อยู่วันที่สามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งเดือนมีนาโอเคงั้นผมไปกินก่อนคุณผู้ชมครับหลังจากที่กินกันเสร็จแล้วนะนี่ฮะ นะครับนี่ดูคุณป้าเขาเก็บไปนี่แล้ว เออเก็บเกี๊ยวแล้วนะฮะคุณเอ๋จัดไปสองชาม ห้าสิบบาทนะฮะและที่สำคัญนะครับโอเลี้ยงแก้วละห้าบาทบริการตักเองแต่ไม่ใช่ refill นะ นะครับใครมาได้นะฮะร้านป้าลำไยอร่อยจริงนะครับไม่จกตาผมซัดไปสามอ่ะช่างหนึ่งซัดไปสามนะครับเป็นไงบ้างช่างหนึ่ง
อร่อยมากแนะนำเลย มีเหลืองเย็นตาโฟสุดยอดอร่อยสุดๆแล้ว